หมากปริญรับคุยเรื่องแต่งคิมเบอร์รี่ทุกวัน
อันนั้นไม่มีอะไรเลยครับตอนอันนั้นคือคลิปที่เราตัดเล่นๆพอดีว่ามีเพื่อนเนี่ยค่อนข้างเป็นเป็นตากล้อง ทำงานเป็นตากล้องไง ก็เลย ทำไปด้วยแล้วก็ไปเดินเล่นถ่ายเล่นกันเท่านั้นเองผมว่าของจริงน่าจะดีกว่านี้นะ อันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟครับของจริงน่าจะยิ่งกว่านี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจให้มองเป็นแบบนั้นเลยเราเราแค่แบบเราชอบไงเราชอบภาพสวยๆมุมกล้องสวยๆแล้วก็ชอบตัด เอ็ม วี เล่นๆอะไรเงี้ยเราก็ทำมาตั้งนานแล้วแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีออกมาเรื่อยๆครับผมก็คิดนะครับว่ามันต้องดีกว่านี้เออมันต้องสวยกว่านี้ใช่ใช่ใช่นี่สร้างมาตรฐานให้ตัวเองเกินไป <laughs> ยากแล้วเนี่ย ครับผมมันใกล้หรือยังหรอก็ก็คิดทุกวันเลยครับผม เออก็คิดอย่างนั้นแหละนั่นแหละ <laughs> คิดทุกวันเลยครับว่าเอ๊ยยังไงดียังไงดียังไม่ขนาดนั้นยังไม่ขนาดนั้นเราเราแค่คุยกันถึง ยังไม่แบบเออแต่คุยกันคุยกัน นั่นแหละครับก็คุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่ได้แบบถึงขั้นว่าแบบเออฉันจะเอาอย่างนี้คุณจะเอาอย่างนี้ไหมเรื่อยๆไม่ยังยังยังครับผม
แต่ถ้าพูดถึงความพร้อมเราก็ จะแต่งเลยก็ได้พร้อมไหม
ก็อย่างที่บอกครับผมรอรับอีเวนต์เก็บเงินก่อนครับผมให้มันมากกว่านี้แล้วก็ให้มันดูมั่นคงกว่านี้หน่อยฮะก็ก็ ก็คนนี้แหละ <laughs> เออ โอ้ยใจเย็นนะบอกปีไม่ได้จริงๆใช่ใช่ ก็ต้องเตรียมครับ อาจจะมีอาจจะเชิญพี่ๆ <laughs> เป็นคนเซอร์ไพรส์ด้วย <laughs> ต้องโป๊ะแน่ๆเหรอ ไม่ชวนละไม่ชวนละ <laughs> ครับ ขอบคุณครับ